วันเสาร์ห้ามเหงากันโดยเด็ดขาดนะครับนี่คือสโลแกนวันเสาร์ของเรานะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะครับในสองช่องทางเลยนะครับในหน้าแฟนเพจเบนซ์เซ็นเตอร์และก็ช่องทาง YouTube ของเบนซ์เซ็นเตอร์ก่อนที่จะไปสรุปผลงานเมื่อคืนรวมไปถึงนะครับโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เบนอ่าให้เบนด้วย และก็ทีมงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ทุกๆช่องทางของเบนซ์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับไม่ควรพลาดบอลวันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทางเข้าใต้คอมเมนต์นะครับทั้งสองช่องทางเลยต้องรีบแล้วลองเปิดใจมาให้กันหน่อยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดของดีนะครับลองเปิดใจมาให้กันสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับสิบตาเห็นไม่เท่าลงมาสัมผัสเองและก็มาดูด้วยตาตัวเองนะครับถึงสิบคนจะมาพูดสิบตาคนจะเห็นนะครับไม่เท่าตาเราหนึ่งตาสองตาหนึ่งปากนะครับหนึ่งความสัมผัสเองนะครับต้องเรียนเชิญนะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผลงานค่ำคืนที่ผ่านมาในครอบครัว วี ไอ พี นะครับมาหนึ่งชุดแบบหวานๆเลยนะครับได้ค่ากาแฟไปส่วนสองตัวที่ให้ไปนะครับผมโอ้โหเสียดายนิดมากๆนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับเปิดบ้านชนะเซลตาบิโก้ สี่สาม ส่วนทางนิดนะครับไปเยือนทางมงโปลิเยเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ นิดเหมือนที่ผมคุยกับพี่ๆในครอบครัวเลยนะครับมองว่านีดผลงานดูดีกว่านะครับผมถึงจะมาเป็นเกมเยือนซึ่งนีดก็ตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลีกเอิงแต่ว่ามันเปิดมาเบาเกินไปนะครับผมเลยวัดใจนะครับมองว่าวันนี้อ่าเมื่อคืนน่ะนีดไม่แพ้แน่นอนนะครับแต่ว่าจะเฉือนชนะได้ไหมแต่ว่าทำได้แค่เสมอก็หูขาดไปข้างหนึ่งนะครับแต่วันนี้ไม่เป็นไรนะครับโปรแกรมฟุตบอลในวันเสาร์นะครับไม่อยากให้พลาดไม่ว่าจะเป็นนะครับผมพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันลาลิกาสเปนรวมไปถึงลีกต่างๆอีกมากมายเลยนะครับไม่อยากให้พี่ๆพลาดเลยนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับตามกันเข้ามาในครอบครัวได้นะครับผมหรือที่จะหรือไปที่ ไลน์ แอด แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้นะครับมีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับฝากพี่ๆไว้ด้วยวันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับสองคู่นะครับที่จะมาพูดมาให้ในหน้ากล้องกันก่อนนะครับขอไปที่นะครับกรุงลอนดอนเลยนะครับตัวแรกนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับทางเบอร์ลี่นะครับอาร์เซนอลตอนนี้เป็นลำดับสี่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนทางเบอร์ลี่นะครับเป็นรองบ๊วยของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับถ้ามองถึง head to head ที่เจอกันในคู่นี้อาร์เซนอลค่อนข้างที่จะเป็นต่อเยอะแต่ว่ากำแพงในวันนี้เปิดมาสูงไหมผมมองว่า เปิดมาไม่ค่อยสูง เพราะว่าไปดูผลงานและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเลยอาร์เซนอลนะครับผมแปดเกมหลังสุดในบ้านไหลพ่ายมาแปดเกมนะครับซึ่งวันนี้ต้องมาเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่นะครับถึงอาร์เซนอลจะไปเตะกลางสัปดาห์มานะครับผมที่เจอกับทางเซบีย่าได้พักน้อยกว่าเบอร์ลี่อย่างแน่นอนแต่ถ้าเรามาเทียบดูถึงศักยภาพทีมรวมไปถึงในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลด้วยนะครับอาร์เซนอลนะครับมีแรงจูงใจที่จะเก็บสามแต้มมากกว่าซึ่งเบอร์ลี่นะครับเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้มองว่าสถานการณ์ทีมตอนนี้ค่อนข้างที่จะเข้าขั้นวิกฤตนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานและฟอร์มการเล่นไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังนักเตะนะครับวันนี้อาร์เซนอลดูดีกว่าทุกอย่างหนึ่งเลยนะครับอาร์เซนอลได้เตะในบ้านตัวเองด้วยได้เตะต่อหน้าแฟนบอลด้วยนะครับสองเลยศักยภาพทีมขุมกำลังนักเตะสามเลยนะครับเหตุผลที่มองว่าอาร์เซนอลได้เปรียบนะครับเป็นการผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่อ่าที่ผ่านมารวมถึงฤดูกาลนี้ด้วยนะครับมองว่าวันนี้นะครับอาร์เตต้านะครับจัดชุดใหญ่ชุดเต็มเปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่แน่นอนคู่นี้เบนซ์เซ็นเตอร์ให้เลือกเชียร์ที่อาร์เซนอลเต็มสูบไม่ต้องแบ่งใจไปให้เบอร์ลี่เลยเชียร์ที่อาร์เซนอลเป็นคู่แรกนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเบนซ์ขอขยับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นทางลำดับสามอย่างสตุ๊ตการ์ดจะเปิดบ้านเจอลำดับสี่อย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้เอาจริงๆนะครับ Head to Head ที่เจอกัน สองถึงสาม ฤดูกาลล่าสุดนะครับเป็นทางดอร์ทมุนด์ที่ดูดีกว่านะครับแต่อย่าลืมว่าในฤดูกาลนี้นะครับสตุ๊ตการ์ดนะครับผมเป็นหนึ่งทีมที่ระบบทีมดีแนวรุกค่อนข้างที่จะทำประตูได้เยอะเพราะผลงานสตุ๊ตการ์ดฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะเข้าฝักเข้าฝาสุดๆแต่สองนัดล่าสุดในลีกนะครับสตุ๊ตการ์ดแพ้มาสองนัดรวดเลยนะครับสำหรับในลีกส่วนทางดอร์ทมุนด์นะครับนัดล่าสุดเลยนะครับในการรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคือการเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลมาสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนผลงานในลีกนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นแพ้ให้กับบาเยิร์นเราเข้าใจได้นะครับถ้ามาดูนะครับทั้งขุมกำลังนักเตะทั้งศักยภาพทีมมองว่าในฤดูกาลนี้นะครับค่อนข้างที่จะกินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับส่วนวันนี้นะครับผมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมีหนึ่งอย่างที่สตุ๊ตการ์ดจะได้เปรียบคือได้เตะต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเยอะแยะได้เตะในบ้านแต่กำแพงที่เปิดมาเสมอไหนเสมอกันนะครับคู่นี้เบนให้เลือกเชียร์ที่โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับจะบุกมาแบ่งแต้มและยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยและมีสิทธิ์ที่จะลุ้นชนะสตุ๊ตการ์ดและเก็บสามแต้มได้ด้วยนะครับนี่คือสองตัวชัวร์จัดที่เบนนะครับไม่อยากให้พี่ๆในหน้าช่องพลาดส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้มากกว่าในหน้ากล้องนะครับฝากไลน์แอดไปด้วยที่ บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง มีแอดนำหน้าด้วยนะครับมี at sign นำหน้าด้วยนะนะครับสรุปสองคู่ที่อยากให้ไปวันนี้ในหน้าช่องนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเน้นไปที่อาร์เซนอลนะครับบุนเดสลีกาเน้นไปที่โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับนี่คือสองตัวชัวร์ๆเลยนะครับส่วนพี่ท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับไปที่ ใต้คอมเมนต์ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของแฟนเพจเบนซ์เซ็นเตอร์และก็ช่องทาง YouTube ของเบนซ์เซ็นเตอร์และก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบนซ์ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับ เพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ